ศักราช สำคัญกับชีวิตประจำวันของคนเราอย่างไร วันนี้ เราจะไปหาคำตอบกันใน หัวข้อเรื่องศักราช กับชีวิตประจำวันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูนา ในหัวข้อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะมา ให้ความรู้กับเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของศักราช เด็กๆเคยเห็นคำนี้ไหมคะ คำนี้อ่านว่าศักราช เด็กๆทราบไหมเอ่ย คำว่าศักราชหมายถึงอะไร พอจะทราบบ้างไหมคะ หรือพอจะคุ้นเคย ชิน คุ้นหูบ้างไหมลูก อ่ะ บางคนอาจจะรู้ บางคนอาจจะไม่เข้าใจความหมาย อ่ะ ไม่เป็นไรลูก คำว่าศักราช ก็คือคำที่เป็นคำบอกปีนะคะ คำบอกปีในที่นี้จะเป็นคำที่ บอกเล่าเรื่องราว บอกความเป็นมาของเรื่องต่างๆ ว่าเรื่องเหล่านั้น เหตุการณ์เหล่านั้น มันเกิดขึ้นมา ณ เวลาใด สำหรับวันนี้นะคะ สิ่งที่คุณครูจะมานำให้นักเรียนรู้เกี่ยวกับศักราช ที่มีใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราว่ามี อะไรบ้างนะคะ ไปดูศักราชที่หนึ่งกันเลยลูก ศักราชที่หนึ่งคือตัวนี้ พศ คุ้นใช่ไหมคะ ตัวนี้คุ้นเคยมาก เพราะเราจะใช้อยู่ ในชีวิตประจำวันของ คนไทยเราตลอด คำนี้ คำเต็มๆก็คือพุทธศักราช พุทธศักราชคืออะไร พุทธศักราชเป็นการนับ ปี เริ่มตั้งแต่ พระพุทธเจ้า ที่เป็นผู้ เอ่อเป็นศาสดาของศาสนาพุทธเราเนี่ยนะคะ พระองค์เสด็จปรินิพพาน คำว่าปรินิพพานก็คือ ตาย ถ้าเป็นความหมายแบบง่ายๆนะคะ ก็คือตายนั่นเอง สำหรับ การนับปีศักราชของพุทธศักราชเนี่ยจะมีอยู่ บาง สองกรณีด้วยกัน บางประเทศอย่างเช่นประเทศศรีลังกา เมียนมา หรือก็ กัมพูชา เขาจะเริ่มนับปี พุทธศักราชปีแรกก็คือปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเลยเป็น พุทธศักราชที่หนึ่งส่วนประเทศไทยของเราเนี่ย เราจะเริ่มนับปีพุทธศักราชที่หนึ่งก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ล่วงไปแล้วครบหนึ่งปีพอดีเพราะนั้นปีพุทธศักราชของเราเนี่ย จะนับช้ากว่า ประเทศอื่นหนึ่งปียกตัวอย่างเช่นปีนี้ของไทยเป็นปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นของอ่ากัมพูชาเขาก็จะเป็น เป็นปีอะไรลูก อ่าใช่ก็จะเป็นปีพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ่ะอันนี้เป็น ศักราชก็คือพุทธศักราชต่อไปไปดูศักราชที่สองลูกคศ อันนี้นักเรียนอาจจะคุ้นชินอย่างเช่นเวลาเราเรียน ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ คุณครูก็จะให้เขียนตัวนี้คริสต์ศักราชอันนี้คือคริสต์ศักราชคริสต์ศักราชนับอย่างไร ปีคริสต์ศักราชเนี่ยเราจะเริ่มนับในปีที่พระเยซู พระเยซูซึ่งเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์ จะเริ่มนับที่ ปีที่พระเยซูประสูติประสูติก็คือ เกิดใช่ ปีที่พระเยซูเกิดปีนั้นคริสต์ศักราชก็จะเริ่มนับเป็นปีที่หนึ่ง นะ ส่วนใหญ่แล้วคริสต์ศักราชนี่ จะเป็น ประเทศทางแถบตะวันตกพวกยุโรปนะคะจะใช้คริสต์ศักราชนับ ช่วงเวลาปีของเขา ต่อไป อีกอีก ศักราชหนึ่งก็คือฮศอันนี้ อันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ อันนี้คือ ฮิจเราะห์ศักราช จะเป็นปีศักราชที่ ประเทศที่เขานับถือศาสนาอิสลามใช้ในการนับศักราชนะคะ เขาเริ่มนับเมื่อ ในปีที่ท่านนบีมูฮัมหมัด ทำการฮิจเราะห์ฮิจเราะห์ตัวนี้แปลว่าอพยพยกย้ายจากเมืองเมกะไปยังเมืองเบนิดา ซึ่งเป็นเมืองมหา มหานครที่เป็นใหญ่อันดับรองลงมาจากเมกะ เพราะนั้นอันนี้เป็นศักราชสาม สามศักราชที่เราได้เรียนในวันนี้นะคะพุทธศักราช คริสต์ศักราชและฮิจเราะห์ศักราช อ่ะ ถามว่าศักราชอันนี้มันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเราอย่างไร เด็กๆเคยสังเกตไหมคะ เด็กๆเคยสังเกตไหมคะอันนี้อะไรลูก อะไรคะ ปฏิทินใช่ไหมคะ ในปฏิทินเด็กๆสังเกตเห็นอะไรมั่งลูก ในปฏิทิน อ่า บางคนอาจจะบอกหนูเห็นเดือนค่ะ เดือนขึ้นมาอันดับแรกเลย อ่า จากเดือนมีอะไรอีก มีตัวเลข ตัวเลขอันนี้ก็จะปรากฏบอกเป็นวันที่ อ่ะ ตัวเลขด้านบนก็จะเป็นลำดับของเดือนในหนึ่งปี อ่ะ เด็กๆ เห็นตรงนี้ไหมลูก เห็นตรงนี้ไหมคะ ตรงนี้ เห็นตัวเลขไหมคะ อ่ะ ตัวเลขบน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนูหนูบอกได้ไหมลูก เอ๊ะ เลขอะไรนะ มีเป็นหลักพันเลย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกได้ไหมคะ โอเค ได้ เยี่ยมเยี่ยม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นคือตัวเลขที่บอกปีพุทธศักราช หรือที่เราเรียกย่อๆว่า พอศนั่นเอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บอกอะไรเราอีก ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพุทธศักราชเริ่มจากปีที่พระพุทธเจ้าเสด็จปรินิพพานไปแล้ว ครบกี่ปีลูก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถูกต้อง อ่ะ ถัดไป เพราะนั้น สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงเป็นตัวเลขที่แสดงปีพศนะคะ ปีพุทธศักราช เวลาเราเจอพอจุดสอจุด เวลาเราอ่านอย่าอย่าอ่านว่าพศนะคะ ให้หนูอ่านคำเต็มๆไปเลยว่าพุทธศักราช อ่ะ ต่อไปตัวเลขถัดมาลูก ตัวเลขถัดมาเลขอาราบิกเหมือนกันตัวล่างนะคะ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เกี่ยวข้องอะไรกับศักราชบ้างไหมคะ อ่า ใช่เลย สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นั่นคือปีคริสต์ศักราช ปีคริสต์ศักราชซึ่งเป็นปีที่คนที่นับถือศาสนาคริสต์จะใช้นับศักราช แล้วเด็กๆเราจะรู้ได้ยังไง ว่าเอ๊ะทำไมข้างบนจึงเป็นพุทธศักราช ข้างล่างจึงเป็นคริสต์ศักราช รู้ได้อย่างไร อ่ะ ถ้าใครๆไม่รู้ นักเรียนไม่รู้ เด็กๆไม่รู้ คุณครูจะบอกให้ลูก อ่า พุทธศักราชกับคริสต์ศักราช อันนี้ อันนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อครู่นี้นะคะ อันนี้เป็น สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไหนมากกว่ากันลูก เลขไหนมากกว่ากันคะ อ่ะ สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ มากกว่า สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็แสดงว่า พุทธศักราชกับคริสต์ศักราช อันไหนมีมาก่อนกัน เกิดก่อนกัน เด็กๆพอจะบอกได้ไหมคะ อ่า ถูกต้อง เยี่ยมเยี่ยม พุทธศักราช ตัวเลขเยอะกว่า นั่นก็แสดงว่า พุทธศักราช ศาสนาพุทธของเรา มีมาก่อนคริสต์ศักราช ศาสนาคริสต์นั่นเอง แล้วมีมา นานไหม ต่างกันมากไหม ให้ดูอย่างนี้ลูก อ่า วิธีคิดนะคะ ให้หนูเอา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นตัวตั้ง เอา สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวลบ อ่า ลองลบสิลูก สี่ลบหนึ่งเหลือ สาม หกลบสองเหลือ สี่ ห้าลบศูนย์เหลือ ห้า สองลบสอง ไม่เหลือแล้ว ได้ตัวเลขเท่าไหร่ลูก ห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นก็แสดงว่าศาสนาพุทธหรือพุทธศักราช มีมาก่อนเกิดก่อนคริสต์ศักราชกี่ปีลูก ห้าร้อยสี่สิบสาม ปี หนึ่ง นี่ นี่จึงเป็นตัวบอกว่า ศาสนาพุทธ เป็นไงคะ เกิดก่อน อ่ะ ส่วนพุทธศักราช เมื่อเทียบกับคริสตศักราชนะคะ พุทธศักราชของเราเนี่ยจะเกิดขึ้นมาก่อนคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีค่ะ ในสามศักราชนี้ ในสามศักราชนี้ เด็กๆ บอกคุณครูได้ไหมคะ ศาสนาศักราชใด มาหลังสุด บอกได้ไหมลูก อ่ะ ใช่ ฮิจเราะห์ ฮิจเราะห์ศักราชเป็นศาสนา อ่ะ เป็นศักราช ของผู้ที่นับถือศาสนาอิสลาม อ่ะ มีอายุเก่าแก่ขึ้นมาอีกนิดก็คือคริสต์ศักราช ชื่อก็บอกแล้วว่าคริสต์ศักราช นั่นแสดงว่าเป็นศักราชของคนที่นับถือศาสนาคริสต์ อ่ะ ส่วนพุทธศักราช อันนี้บอกตรงเลย พุทธศักราชก็จะเป็นศักราชสำหรับผู้ที่นับถือศาสนาพุทธ เรียงลำดับเลยลูก หมายเลขหนึ่งพุทธศักราชมีอายุเก่าแก่ที่สุด ถัดลงมาก็จะเป็นคริสต์ศักราช และ สุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะก็คือฮิจเราะห์ศักราช ค่ะสำหรับวันนี้ในเรื่องของศักราชที่เรามีใช้ในชีวิตประจำวัน คุณครูก็จะมาบอกเล่าความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่ ในเรื่องของการเทียบศักราชระหว่างสองสามศักราชนี้นะคะ สวัสดีค่ะ